เฮ้ยทุกคนมันก็เขามีในเกม Brawl stars วู้ซึ่งตอนนี้เราก็มาอยู่กับตัวละครที่ชื่อว่า เอ็ม นักสู้ ซึ่งการโจมตีมันก็คือฉีดสเปรย์ท่าตายก็คือเสน่ห์เราะร้ายโอเคนะครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเค้กต่อไปเด้อสำหรับเราเล่นกันเลยในโหมดศึกชิงอัญมณีไปเลย โอเคครับ ห้องก็เร็วเลยครับ มาที่มันมีเจสซี่บล็อกแล้วก็เชลลี่ที่มันมีบลูแล้วก็ พี่โคลก
I can finally breathe again.
พี่บูเรา มาครับ มาเลย ไม่นะไม่นะไม่นะ มันจะยิงมามันจะยิงมาเอา เอ้ยแตกหนึ่งเลย บลูเป็นสายแทงนะครับ ก็ผมเป็น นักสู้
Zombie by me.
โป้ง เย่ ไม่นะเราทำให้พี่บูเราตายเลยนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่เก็บเพชรเยอะที่สุด ไม่นะเชอรี่
Feeling so totally not getting a friendship bracelet.
โป้ง ชนะละโอเค
So overpowered.
ชนะยิ้ม โป้งชนะเลยอย่างขาวสะอาด ครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วครับ
Overpowered. About this. I can finally breathe again.
สามนัดก็ได้แล้ว ตู้อัดมันเออโห บี เอ็ม บี บี นี่หว่า เฮ้ย มีอะไรหรือเปล่านั่นไงว่าละ ประเพณี เพนีที่เราเคยเล่นนี่หว่า เอ้ยโดนฆ่านะ เฮ้ยโดนฆ่าอีกแล้วเอ้ยเจ้า ตัวนั้น เจ้าตัวนั้นมันมัน damage damage แรงนะ damage แรงเชียว damage แรงเชียว โอ้โหอย่างโหดแหละครับเราโหดนะเราเนี่ย เช็คป่าก่อน ว่ามีคนไหม โอเคไม่มีทางสะดวก ทำไงวันละวันละ โอ้ยโดน นั่นคือคุณลุงเกล เอ้าโดนฆ่าโอ้โหเต็มเต็มงัด เช็คพุ่งยาก่อนนะครับ โอ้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 โหเกือบแล้วครับ อุ้ยอุ้ย มันเจ็บนะรู้ไหมมันเจ็บ นี่เน่ได้เลเวลสอง สวัสดีครับนักศึกษาเอ็ม เอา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 อะไรวะ อย่านะ เกือบตายเพราะว่าเอ็ม ไม่นะมันโจมตีหาเรา แววเอา เอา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  ที่เราชนะได้แน่นอนเนี่ย
มันโหดแต่คนนั้น
โอ้ยลืมใช้ มันครับเอ็ม ไปเลยพี่ใหญ่ เราชนะแล้วเราเนี่ย เอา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 เจ็บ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  ฮ่าฮ่าชนะแล้วไอ้พวกกากเอ้ย นี่แน่ เหมือนว่าจะได้ โอเคครับมาเริ่มกันเลย ทีนี้มีเอ็ดการ์แล้วก็ แม็กซ์แล้วก็ตัว ติ๊กต็อก จะมีแฟงแล้วก็เอ็ดการ์ แฟงเรา โป้งไป
I'm like feeling so
โอ้เย่
I'm
เอกก็มาเริ่มต่อเลย
I can finally breathe again.
เกิดแล้วล่ะ ใช่เลยเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมมากเพื่อน very good very good อุ้ยเกือบอุ้ยอุ้ยยอมมาเลย มาเลยมาเลย นี่ชนะแล้ว เย้โอเค
They say
ต่อไป
wrapped up in herself.
เราจะไป นกผมจะได้กล่องใหญ่นะครับ ผมมาเปิดก่อนนะครับ โอ้ครบหกอย่างเลยเหรอ โอเค นี่เดเชอรี่สามสองหนึ่งตัว โอ้โห อุปกรณ์เสริม อุปกรณ์เสริมของโครกเหรอ กระสุนเงินเล่นต่อ ที่นั่นมีเซิร์กแล้วก็ตัวแม็กซ์ก็ตัวโปโคยังไงครับยังไงผมว่าแล้ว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 ยังไงมันครับโปโคมันครับโปโคเดี๋ยวมาครับ very good very good พวก very good พวก
I can finally breathe again.
โอ้ไม่เพื่อนนะเพื่อนเพื่อนตรงนั้นจะไปจะทำการโจมตีครั้งที่สองเหรออ๋อครั้งที่หนึ่งนี่แน่ double kill โอเคเพื่อนติ๊กต่อมาตรงนี้นะโอ้โหมันดึงดึงดึงโป้งโอเคเพื่อนอยู่ตรงนี้นะนี่ก็จะไปโอ้โหโคตรโหดเลยว่ะทีมเราเพื่อนโอ้เย่ชนะแล้วแล้วได้ยึดของสวนร้อนไว้แล้วผมก็ได้ เอ็ม วี พี ด้วยโอเคถ้าใครมักตัวคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อไปเด้อบ๊ายบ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 ายเด้อบายเด้อบายโอเคบาย